โครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการการพัฒนามาตรฐานและยกระดับห่วงโซ่อุปทานผลิตภัณฑ์ สู่แพลตฟอร์มออนไลน์ ของวิสาหกิจชุมชน จังหวัดสมุทรสาคร พัฒนาช่องทางการตลาดออนไลน์ ผลิตภัณฑ์จากมะขามแดง วิสาหกิจชุมชน แปรรูปมะขามแดง เป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีศักยภาพตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ดำเนินการตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกมะขามแดง แปรรูปมะขามแดง และจัดจำหน่าย มีการจ้างแรงงานในพื้นที่ ในการดูแลบำรุงไร่มะขามแดง มีการจ้างเอกชนในพื้นที่สำหรับเก็บสต็อกมะขามแดงแช่เย็น และแปรรูปมะขามแดงเป็นผลิตภัณฑ์ระดับ โอท็อป ห้า ดาว คณะวิทยาการจัดการ ร่วมกับผู้ประกอบการ มีการหารือถึงแนวทางการพัฒนาศักยภาพ ซึ่งผู้ประกอบการสะท้อนข้อมูลว่า มีจุดอ่อนด้านการทำตลาดออนไลน์ ดังนั้น คณะทำงานจึงร่วมกัน พัฒนาช่องทางการตลาดออนไลน์ ของวิสาหกิจชุมชน แปรรูปมะขามแดง โดยกำหนดแพลตฟอร์มหลักในการพัฒนา คือ TikTok และแพลตฟอร์มอื่นในรูปแบบของที่ปรึกษา ในการพัฒนาช่องทางตลาดออนไลน์ของผู้ประกอบการ
พบกับผมมาโนดมะขามแดงนะครับ ก็ที่บ้านแพ้วเนี่ยเราปลูกเอาไว้นะฮะในร่องสวนนะครับ ปลูกไว้ประมาณห้าไร่นะครับ ที่เนี่ยห้าไร่ ก็ปลูกไว้ปีสองปีแรกก็เก็บผลผลิตได้เลย แต่จะมาให้ผลผลิตเริ่มเยอะขึ้น ฝากกดติดตามมะขามแดงเขาจันทร์ของเราด้วยนะครับ
การที่ผู้ประกอบการสามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้จำนวนมาก ย่อมส่งผลต่อ supply chain ของผู้ประกอบการ เกิดการกระจายรายได้ในท้องถิ่น ส่งผลต่อการจ้างงานในมิติต่างๆ เสริมสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนท้องถิ่นต่อไป คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา มุ่งมั่นพัฒนาท้องถิ่นสู่ความยั่งยืน